ความคิดเห็นของบก.ปุ๊นะคะ ซึ่งบก.ปุ๊เนี่ยเขามองว่า ทักษิณเนี่ย ไม่เห็นหัวคนอื่นเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นที่จะไปที่ความคิดเห็นของทักษิณเรามาดูอันนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยทางคุณบก.ปุ๊นะคะ เขาได้มองว่าการแต่งตั้งอหต.เนี่ยแทงหวยไม่ถูก แต่กลับกลายเป็นว่าแทงอนาคตของอหต.เนี่ยถูกทุกครั้งเลย นะก็ถ้าเราย้อนกลับไปในปี 65 เดือนกันยายน นะคะ ก็ทางบก.ปุ๊เนี่ยเขาก็ได้ทาย ว่าฟันธงเลย 30 กันยาประยุทธ์เนี่ยหรือว่าอหต.เนี่ยรอด ไปด้วยคะแนน 6-3 เริ่มนับอายุรัฐมนตรีนะคะ ก็คือตั้งแต่ 6 เมษายนปี 60 ก็คือตอนนั้นที่เราเคยได้ถกเถียงกันในเรื่องของอายุของการขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ของอหต.นะคะจะรอดหรือไม่รอด ซึ่งบก.ปุ๊เนี่ยเขาทำนายเอาไว้ว่ารอด ก็แน่นอนนะคะรอดจริง ต่อมานะคะก็มาในเคสนี้นะคะก็เช่นเดิมในเรื่องของการแต่งตั้ง องคมนตรีอหต.เนี่ยแหละ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในความคิดเห็นอื่นๆ มาดูวันนี้กันนะคะ ก็ ทางบก.ปุ๊เล่าต่อไปนะบอกว่าตัวเลขที่น่าสนใจขององคมนตรีของรัชกาลที่ 10 เนี่ยตอนนี้มี 19 คน ซึ่งก่อนหน้านี้มีเล่าไปแล้วนะว่ามีใครบ้างบก.ปุ๊บอกว่า 10 คนเนี่ยเป็นทหารก็คือ 52.63% จาก 10 คน 3 คนนั้นเคยเป็นผบ.ทบ.มาก่อน ก็คือสุรยุทธ์จุลานนท์นะคะแล้วก็เฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ แล้วก็อหต.ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีธีรชัยนาควานิชด้วย แต่ว่าได้ลาออกไปแล้ว เขาบอกว่าส่วนอีก 3 คนนั้นเป็นผู้พิพากษา 2 ใน 3 คนนั้นเป็นประธานศาลฎีกามาก่อน ก็คืออัฏฐนิติดิษฐนาถ สุภชัยผู้งาม ส่วนอีก1คนนั้นเป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญก็คือนุรักษ์มาปราณีต ก็คือคนนี้นี่คือตั๋วเฮียเลย คนนี้นี่ตั๋วเฮียอันดับแรกเลยนะเขาเรียกว่าวีรกรรมนี้เยอะมาก ส่วนเป็นนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยมี2คนก็คือจิรายุอิสรางกูลณอยุธยากับอัมพลนิติอัมพล นะเขาบอกว่า5คนเนี่ยเป็นองคมนตรีถึง2ราชการแล้วนะนี่ก็คือสถิติที่ทางบก.ปุ๊เนี่ยเอามาลงไว้ให้ดูคุณดูแล้วกันว่า เห็นไหมคะว่าไม่ว่าจะเป็นทหาร ไม่ว่าจะเป็นผบ.ทบ.ไม่ว่าจะเป็น ผู้พิพากษา เป็นศาล นะคะเป็นนักเศรษฐศาสตร์เป็นองคมนตรีเป็นอะไรเนี่ยคุณดูแล้วกันล้วนแล้วแต่เป็นองคาพยพที่เขาสามารถ control ได้ทั้งหมดเลยนะเป็นคนที่อยู่ใต้พระปรมาธิไธยหมดเลย ต่อมานะคะบอกว่าถ้าคนอย่างอหต.เนี่ยเป็นนายกคนที่29นะคะผู้นำโง่เราจะตายกันหมดนะคะยังสามารถขึ้นมาเป็นองคมนตรีได้ทำไม ทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีคนที่23จะก้าวกระโดดขึ้นมาเป็น นักโทษ VVIP ที่ได้รับการพระราชทานอภัยโทษนะมาเป็นเนื้อเดียวกับสถาบันพระมหากษัตริย์จะสามารถมาเป็นที่ปรึกษา ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ไม่ได้โอ้โหนี่มี่เห็นด้วยนะเห็นด้วยเลยเส้นทางหลังจากนี้เนี่ยทักษิณสามารถที่จะก้าวขึ้นสู่ความเป็น อะไรจุดๆรักษาพระองค์ได้เสมอนะคะหลังจากที่เขาได้ดีลแล้วก็รอดมาถึงขนาดนี้แล้ว นะเพราะฉะนั้นจับตากันดูต่อไปจ้าว่าทักษิณเนี่ยจะได้รับการแต่งตั้งเป็นองคมนตรีหรือไม่นะคะหรือว่าจะได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาทรัพย์สิน พระมหากษัตริย์หรือเปล่า นะคะแล้วก็บอกว่าแกะรอยเส้นทางทักษิณก้าวขึ้นสู่ตำแหน่ง ที่ปรึกษาทรัพย์สินนะแค่คิดเนี่ย ก็สนุกแล้วหรือเปล่านะเดี๋ยวเราตามไปดูกันสักนิดหนึ่ง ก็มาดูกันนะคะบอกว่าแกะรอยเส้นทางทักษิณก้าวขึ้น สู่ตำแหน่งที่ปรึกษาทรัพย์สินแค่คิดก็ยากแล้ว นะท่านนะคะเรามาดูนี้แต่ว่าคุณรู้ไหมคะว่านี้เป็นบทความของทางอิสรา นะตั้งแต่วันที่8กรกฎาคมปี56แล้วนะ เขาบอกว่าข้อมูลที่ระบุว่าคนจากแดนไกลสนใจที่จะเข้ามานั่งในตำแหน่งที่ปรึกษา ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นั้นไม่ได้อยู่ในความสนใจของคนที่อยู่ในสำนักงานทรัพย์สินเพราะรู้กันดีว่านะคะสำนักงานทรัพย์สินเนี่ยใครจะเข้ามาเนี่ยยากมาก เขาบอกว่าเมื่อถูกระบุนะคะว่า บุคคลในคลิปสนทนาลับว่าต้องการที่จะเข้ามานั่งในตำแหน่งที่ปรึกษาทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ สมมุตินะ เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่พอเรื่องจบปุ๊บเนี่ยพอผมกลับบ้าน ก็ประกาศตั้งตรงนี้ไปเลย มันเท่ากับว่าพอประกาศมาปุ๊บนี่ก็กลายเป็นคนของ เท่ากับในวังเนี่ยเอาไปหนีบไว้แล้วจบไม่ต้องทำอย่างอื่น แค่เป็นที่ปรึกษาทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์มันก็เหมือนกับโดนหนีบเอาไว้ทางอ้อม เป็นตำแหน่งที่ตั้งขึ้นมากี่ตำแหน่งก็ได้เงินเดือนไม่ต้องมี ก็ได้อยู่แล้ว เป็นที่น่าสนใจว่าทำไมตำแหน่งนี้ถึงอยู่ในความสนใจของคนแดนไกล ซึ่งถูกระบุว่าเป็นหนึ่งในเจ้าของคลิปเสียงปริศนานั้น วิกินะคะหรือว่าสารานุกรมเสรีได้ระบุเอาไว้ว่าสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เป็นหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้น ตามความในพระราชบัญญัติ จัดระเบียบทรัพย์สินฝ่ายพระมหากษัตริย์นะคะพุทธศักราช 2479 เดิมเนี่ยมีสถานะเป็นหน่วย ราชการระดับกองในสังกัดกระทรวงการคลัง ตามพระราชกฤษฎีกาจัดระเบียบราชการ สำนักงานแล้วก็กรมในกระทรวงการคลังฉบับที่ 5 ปีพ.ศ. 2481 และมีการยกสถานะขึ้นมาเป็นนิติบุคคลเมื่อปีพ.ศ. 2491 มีหน้าที่ในการดูแลรักษาแล้วก็บริหารทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ที่ดำรงให้ขออภัยนะที่มีการกำหนด ให้แยกต่างหาก จากทรัพย์สินส่วนพระองค์ซึ่งดูแลโดยสำนักงานจัดการทรัพย์สินส่วนพระองค์ แล้วก็ทรัพย์สินส่วนสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ซึ่งอยู่ในความดูแลของสำนักพระราชวัง ทั้งนี้เนี่ยพระราชบัญญัติจัดระเบียบทรัพย์สินฝ่ายพระมหากษัตริย์ในปี 2479 ได้มีการกำหนดให้คณะกรรมการทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ประกอบไปด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานกรรมการโดยตำแหน่ง แล้วก็กรรมการอื่นอีกไม่น้อยกว่า 4 คนซึ่งพระมหากษัตริย์นั้นจะทรงแต่งตั้ง แล้วก็จะ แต่งตั้งอีก1คนในจำนวนนี้ ให้เป็นผู้อำนวยการสำนักงาน ซึ่งปัจจุบันนี้คณะกรรมการทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ประกอบไปด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั่นก็คือกิติรัตน์ ณ ระนองเป็นประธานกรรมการโดยตำแหน่ง แล้วก็ชาวณศิลวันเป็นกรรมการสุธีสิงห์เสน่ห์เป็นกรรมการพนัสสิมาเสถียรเป็นกรรมการสนออุนากูลเป็นกรรมการนายแพทย์เกษมวัฒนาชัยเป็นกรรมการ ส่วนจิรายุนะคะอิสรางกูลณอยุธยาเนี่ยเป็นกรรมการแล้วก็เป็นผู้อำนวยการ สำนักงานด้วย ส่วนวรรณวิมลสุภ ประเสริฐเป็นเลขานุการ โดยข้อมูลระบุว่าสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ลงทุนหลักทรัพย์ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเป็นหุ้นใน3บริษัทหลักๆก็คือ1นะคะบริษัทปูนซีเมนต์ไทย แล้วก็ เขาบอกว่าสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยถือหุ้น ประมาณ30% จากจำนวนทั้งหมดนะ360 ล้านหุ้น มูลค่ารวมประมาณ 72,000 ล้านบาท แล้วก็ทุนลดาวัลย์ถือหุ้นประมาณ2% จำนวนประมาณ23ล้านหุ้น มูลค่ารวมประมาณ 4,600 ล้านบาท 2 นะคะ บริษัท อื่น เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากธนาคารไทยพาณิชย์ สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ถือหุ้น21%จำนวนประมาณ723ล้านหุ้นมูลค่ารวมทั้งหมด 72,300 ล้านบาท แล้วก็ทุนลดาวัลย์นะคะก็2% ประมาณ80ล้านหุ้นมูลค่ารวม 8,000 ล้านบาท 3. เทเวศประกันภัย สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ถือหุ้น87% ประมาณ10ล้านหุ้น มูลค่า87ล้านบาท แล้วก็การประมาณ ทรัพย์สินคร่าวๆของสำนักงานทรัพย์สิน ในส่วนสำนักงานเนี่ยมีประมาณ 6,000 ล้านบาท โดยไม่ได้รวมถึงทรัพย์สินอื่นอีกนับล้านล้านบาท สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์มีทรัพย์สินในความดูแลเป็นที่ดินกว่า54ตารางกิโลเมตรในกรุงเทพแล้วก็160ตารางกิโลเมตรในจังหวัดอื่น มีการ ทำสัญญาให้เช่าแก่หน่วยงานราชการแล้วก็ องค์กรธุรกิจบุคคลทั่วไป ก็เอาง่ายๆว่าเยอะแยะมากมายนะในทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยเยอะแยะมากเขาบอกทรัพย์สินเนี่ยมีมากมายมหาศาลเลยทีเดียว ซึ่งทางผู้สื่อข่าวสำนักงาน ไม่ใช่สำนักงานสิสำนักข่าวอิสรา นะคะได้รายงานว่าหลังจากที่ได้มีการ ปล่อยคลิปเสียงสนทนาลับระหว่างชายสองคน ได้ถูกเผยแพร่ออกมาพร้อมกับการ แสดงความคิดเห็นของชายคนหนึ่ง ที่มีการระบุเอาไว้ว่าต้องการที่จะเข้ามานั่งในตำแหน่งที่ปรึกษาดังกล่าว นะคะก็คือมีคนเดาว่าน่าจะเป็นทักษิณเนี่ยแหละ ที่อยากจะเชื่อมนะไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์เอาง่ายๆว่าต้องการที่จะเป็นคนที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะก็คือ อาสาเข้าไปดูแลทรัพย์สินให้กับกษัตริย์ว่างั้นเถอะ ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายในสังคมว่านอกเหนือจากปัจจัยทางด้านการเมืองที่เป็นการส่งสัญญาณบางอย่างแล้วปัจจัยในเรื่องของทรัพย์สินก็เป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญที่อาจจะทำให้คนแดนไกล สนใจเนี่ยเข้ามาเป็นข้ารับใช้นะคะกษัตริย์อีกคนหนึ่งในตำแหน่งที่ปรึกษาเนี่ยแหละ อย่างไรก็ตามนะคะนายนพดลปัทมะที่ปรึกษากฎหมายของทางทักษิณชินวัตร ที่ได้ถูกตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นหนึ่งใน เจ้าของเสียงในคลิปดังกล่าว ได้ให้สัมภาษณ์ยืนยันกับทางสำนักข่าวอิสรา บอกว่าตนนั้นไม่เคยได้ยินว่าทักษิณเนี่ยมีความประสงค์ที่จะทำงานในตำแหน่งของ การเป็นที่ปรึกษาในสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์แต่อย่างใด ส่วนใครจะดำรงตำแหน่งนี้ได้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่จะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทาง สำนักงานทรัพย์สินเอง โดยทางผู้สื่อข่าวของสำนักงานอิสราเนี่ยได้รับการรายงานว่าได้ตรวจสอบข้อมูลไปยังสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยพบว่าการแต่งตั้งตำแหน่ง โดยหลักการแล้วเนี่ยก็จะเหมือนกับองค์กรหรือบริษัทต่างๆทั่วไป อำนาจหน้าที่ของการแต่งตั้งเนี่ยอยู่ที่ผู้อำนวยการสำนักงานเมื่อแต่งตั้งใครแล้วเนี่ยก็จะมีการประกาศ แจ้งเวียนให้รู้กันเป็นการภายใน โดยที่ว่าไม่จำเป็นเนี่ยต้องเปิดเผยให้คนข้างนอกเนี่ยรับรู้ด้วยซ้ำ โดยเขาบอกว่าการแต่งตั้งที่ปรึกษาเนี่ยเป็นอำนาจ เป็นสิทธิขาดของทางผู้อำนวยการโดยตรงเลย โดยได้รับการยืนยันว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมีที่ปรึกษาจำนวนหลายสิบคนเข้ามาช่วยงาน เพื่อที่จะดูแลทรัพย์สิน ตรงส่วนนี้ ส่วนใหญ่จะไม่ได้รับค่าตอบแทนแต่จะเป็นการเสียสละเข้ามาทำงานมากกว่า โดยข้อมูลคลิปเสียงอันนั้นที่หลุดออกมาเนี่ยปรากฏว่า ไม่ได้อยู่ในความสนใจของคนที่อยู่ในสำนักงานทรัพย์สินแต่อย่างใด แล้วก็รู้กันดีว่าน่าจะเป็นไปได้ยาก และเท่าที่ฟังมาเนี่ยทุกคนก็รู้ดีว่าเขาต้องการที่จะเข้ามาอยู่ในตำแหน่งนี้เพราะอะไร นะโดยผู้สื่อข่าวรายงานว่านายจิรายุอิสรางกุลณอยุธยาผอ.สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นั้น เป็นบุตร ที่ เกิดจากนายจรุนพันธ์อิสรางกุลณอยุธยาเป็นอดีตองคมนตรี แล้วท่านผู้หญิง ออนอวร อิสรางกุลณอยุธยาเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนเซนต์คาเบรียลสำเร็จปริญญาตรีเศรษฐศาสตร์จากลอนดอนนะคะอันนี้ก็คือเอาง่ายๆว่า จะบอกว่าคนที่เข้ามารับใช้หรือว่าอยู่ในตำแหน่งเนี่ยน่าจะเป็น คนที่มาจากตระกูลที่รับใช้เขามาอย่างยาวนานว่างั้นเถอะนะอย่างในเคสเนี้ยเขาก็มีการอ้าง นะคะว่า มีการสมรสกับทางผู้หญิงอรนุชอิสรางกุลณอยุธยา ซึ่งเป็นนางสนองพระโอษฐ์ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเห็นไหมคะว่าเชื่อมโยงเอาง่ายๆว่าต้องเป็นคนที่ ตระกูลเก่าแก่รับใช้เขามาอย่างใกล้ชิดจะไปเอาทักษิณเข้ามาไม่ได้อันนี้อย่าลืมนะว่าเป็นบทความ เมื่อปีพ.ศ. 2556 นั่นก็หมายถึงว่าเมื่อ10 ปีก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่บก.ปุ๊บอกว่าเรื่องราวเนี่ยหรือว่าเกมมันอาจจะเปลี่ยนไปไม่เห็นด้วย เพราะว่าเมื่อ10 ปีก่อนคุณอย่าลืมนะทักษิณยังเป็นศัตรูของเขาอยู่เลยคนยังเกลียดทักษิณทั่วประเทศ หมายถึงว่าสลิ่มยังเกลียดทั่วประเทศ แต่ว่าคุณเห็นไหมคะว่า10 ปีให้หลังก็คือในปีพ.ศ. 2566 เรื่องราวไม่ใช่แล้วนะก็คือทักษิณกลับเป็นองคาพยพของเขาเพราะฉะนั้นมีเห็นด้วยกับบก.ปุ๊นะว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีทักษิณเนี่ยเป็นองคมนตรีขึ้นมาอีกคนนึงหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เข้ามาเป็นที่ปรึกษา ของสำนักงานทรัพย์สินอีกคนนึงก็ได้ ซึ่งเห็นไหมคะว่าพอเราอ่านในบทความอันนี้เมื่อ10 ปีก่อนเนี่ยเขาจะออกมาต่อต้านเขาจะมาพูดในทำนองว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่ทักษิณนั้นอยากจะมาเป็น องคมนตรีหรือมาเป็นที่ปรึกษาอะไรของสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะไม่ได้เกี่ยวข้องไงก็คือทุกคนก็รู้ว่าตอนนั้นเกลียดมาก สถาบันก็เกลียดทักษิณก็คือทักษิณก็เลยเข้ามาในประเทศไทยไม่ได้ เป็นระยะเวลาเกือบ20 ปีแต่ตอนนี้นะคะสถานการณ์พลิกผันแล้วเพราะฉะนั้นในสิ่งที่บก.ปุ๊เนี่ยตั้งข้อสังเกตไม่เห็นด้วยเลยนะ ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะคะว่า ทักษิณนี้จะมีตำแหน่งเพิ่มขึ้นหรือเปล่า นะคะอันนี้ก็คร่าวๆเนอะก็บอกว่าจิรายุเนี่ยเริ่มเข้ามาทำงานครั้งแรกในฐานะของนักเศรษฐศาสตร์ต่อมาก็เขาเรียกว่า แผลบๆจนได้ดีนะคะก็เนี่ยตำแหน่งก็ขึ้นมาเรื่อยๆเลยแล้วก็ดำรงตำแหน่ง คณบดีนะคะคณะพัฒนาการเศรษฐกิจสถาบันบัณฑิต พัฒนา บริหารศาสตร์แล้วก็ได้รับ ตำแหน่งทางด้านการเมืองครั้งแรกเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงอุตสาหกรรมในปี 24 ต่อมาก็ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรม สืบแทนนายอบวสุรัตน์ซึ่งได้ลาออกจากตำแหน่งในปี 28 แล้วก็ในรัฐบาลต่อมาได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก่อนที่จะลาออก ในปี 30 แล้วก็ได้รับการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์จนกระทั่งถึงปัจจุบันเลยโอ้โหคุณคิดดูแล้วกัน 36 ปีค่ะ เขาเรียกว่าเกาะแน่นเลยทีเดียว นะบอกว่าทั้งนี้เนี่ยในการเข้ามาดำรงตำแหน่งทางด้านการเมืองครั้งแรก ในฐานะของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ได้เกิดขึ้นในสมัยของเปรม ตีนสุรานนท์นะเมื่อรูปการเป็นเช่นนี้เนี่ยเส้นทางการก้าวขึ้นมา ของการดำรงตำแหน่งที่ปรึกษา ส่วนทรัพย์สินเนี่ยจึงอาจจะเป็นเรื่องที่คิดได้แต่ดูเหมือนจะเป็นไปได้ยากสำหรับทักษิณชินวัตรในเฉพาะช่วงเวลาและสถานการณ์ที่ไม่เป็นใจแบบนี้ นะคะนี่ก็คือ บทความนะคะเมื่อปี 2556 อย่าลืมนะคะว่าตอนนี้ 10 ปีผ่านไปเนี่ยสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วเนาะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมาจับตามองกันต่อไปนะคะว่าสถานการณ์ของทักษิณจะเป็นอย่างไรต่อไปนะจะได้รับอภัยโทษไหมจะมีตำแหน่งเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าจะเป็นคนที่รับใช้ ใต้เบื้องพระยุคลบาทใกล้ชิดของทางรัชกาลที่ 10 หรือเปล่าก็ต้องมาดูกันต่อไป นะคะ